ฮัลโหลครับสวัสดีครับแม่ ครับ สบายดีครับ แล้วแม่ล่ะครับ ครับ เดี๋ยววันจันทร์หน้าเป็นวันเกิดของแม่ ผมกับบีมกลับไปฉลองวันเกิดกับแม่นะครับ ได้ครับ ครับ สวัสดีครับ เอาบีมกลับมาแล้วเหรอ เดี๋ยววันจันทร์หน้าวันเกิดแม่พี่ เรากลับไปฉลองด้วยกันนะ
บีมไม่กลับหรอกนะ
ทำไมไม่กลับล่ะบีม วันเกิดแม่ทั้งที ปีหนึ่งมีแค่ครั้งเดียว และอีกอย่าง พี่ก็ไม่ได้กลับบ้านนานแล้วด้วย พี่อยากกลับไปหาแม่พี่สักหน่อย
ถ้าจะกลับ พี่ก็กลับไปคนเดียวสิ บ้านพี่อ่ะ อยู่บ้านนอกจะตาย บีมไม่กลับไปด้วยหรอกนะ จะอาบน้ำอุ่นก็ยังไม่มีให้อาบเลย ห้องน้ำก็เหม็น สกปรกสกปรก ห้องนอนก็เล็กอย่างกับรูหนู และอีกอย่างนะ ไม่มีที่ให้บีมไปช้อปปิ้งด้วย จะซื้อของแต่ละทีต้องขับรถเข้าไปในเมืองเป็นชั่วโมงชั่วโมง ลำบากแค่ไหนพี่ก็รู้ และที่สำคัญ บีมนัดกับเพื่อนไว้แล้ว วันจันทร์หน้า มีกระเป๋ารุ่นใหม่ออกมา บีมจะต้องรีบไปซื้อ ถ้าบีมไปซื้อช้าเดี๋ยวของจะหมดซะก่อน
จะซื้อกระเป๋าอีกแล้วเหรอ ซื้อมาจนไม่มีที่จะวางอยู่แล้ว
แล้วทำไม พี่จะกลับพี่ก็กลับไปเองสิ จะลากบีมไปลำบากด้วยทำไม
บีม เราแต่งงานกันมาหลายปีแล้วนะ บีมซื้อกระเป๋าไปไม่รู้ตั้งเท่าไหร่แล้ว
พี่จะไปเข้าใจอะไร กระเป๋ามันก็มีรุ่นใหม่ออกมาเรื่อยๆ ใครเขาจะไปใช้ของตกรุ่นกัน และอีกอย่าง วันเกิดแม่พี่ก็มีทุกปี ไว้ปีหน้าถ้าเรามีเวลาว่างค่อยกลับบ้านนอกของพี่ก็ได้นี่ กลับไปก็ลำบากเปล่าๆ
พอได้แล้ว ที่ผ่านมา พี่ใจดีกับบีมมากไปใช่ไหม จนทำให้บีมนิสัยเสีย พูดจาไม่น่าฟังขนาดนี้ บีมพูดมาให้รู้เรื่องเลยนะ กลับบ้านพี่มาลำบากมากใช่ไหม กระเป๋าบีม สำคัญกว่าวันเกิดแม่พี่งั้นเหรอ ใช่ บ้านนอกค่อนข้างที่จะลำบาก แต่มันเป็นที่ที่พี่เกิดและเติบโตมา บีมก็รู้นี่ว่าบ้านนอกมันลำบาก แล้วทำไมบีมไม่คิดที่จะไปปรับปรุงให้มันดีขึ้น มัวแต่เอาเงินไปซื้อกระเป๋า ซื้อเครื่องสำอาง
แล้วบีมผิดตรงไหน ถ้าพี่อยากให้บีมกลับ บีมกลับด้วยก็ได้นะ แต่พี่ต้องซื้อรถคันใหม่ให้น้องชายบีม น้องบีมใกล้จะแต่งงานแล้ว พี่เป็นถึงพี่เขย ควรจะให้ของขวัญน้องสักหน่อย อ๋อ แล้วก็ซื้อเก้าอี้นวดให้แม่บีมด้วยนะ ช่วงนี้แม่บ่นปวดหลังอยู่บ่อยๆ
สันดานบีมคงแก้ไม่ได้แล้วสินะ พี่จนปัญญากับบีมแล้วจริงๆ
นี่ พี่กล้าว่าบีมเหรอ
ที่ผ่านมา บีมคิดถึงแต่ตัวเองตลอด คิดแต่ว่าจะเอาเงินพี่ ไปใช้กับครอบครัวบีมยังไง
ก็พี่เป็นสามีบีมนี่ ถ้าไม่ให้บีมเอาเงินจากพี่ไปให้ครอบครัวบีม แล้วจะให้บีมเอาเงินจากใคร
แล้วบีมเคยคิดบ้างไหม แทนที่บีมจะเอาเงินไปซื้อกระเป๋าพวกนั้น เก็บเงินไว้ไปซื้อเครื่องทำน้ำอุ่นให้พ่อแม่พี่ ให้ท่านได้อยู่แบบสบาย มีน้ำอุ่นๆให้ใช้ และเปลี่ยนมอไซค์คันเก่าๆทิ้ง ซื้อรถคันใหม่ให้สักคัน พ่อแม่พี่ก็อายุเยอะขึ้นทุกวัน พี่ทำงานหนักมาตั้งหลายปี ไม่มีเวลาแม้แต่ตอบแทนพระคุณท่าน ขนาดวันเกิดแม่พี่ พี่ยังต้องขออนุญาตบีมงั้นเหรอ ตลกดีเนาะ
พ่อแม่พี่ก็อยู่บ้านนอก ใช้มอไซค์เก่าๆก็พอแล้วนี่ จะซื้อรถใหม่ให้ไปทำไม
นี่บีม จิตใจบีมทำด้วยอะไรฮะ
นี่ พี่มาตะคอกเสียงใส่บีมทำไม
วันจันทร์หน้าบีมเตรียมตัวกลับไปกับพี่เลยนะ ที่บ้านแม่พี่มีอะไรที่ต้องซ่อมแซม ซ่อมแซมให้หมด มีอะไรที่ต้องเปลี่ยน เปลี่ยนให้หมด และถ้าบีมไม่กลับนะ สิ่งที่พี่ต้องเปลี่ยน ก็คือภรรยาใหม่
พี่เล็กครับเออใส่เสร็จหรือยังครับ
ไทยเสร็จแล้วครับ ตะคอกจนแบบเสียงแหบแล้วครับตอนนี้ อะไรอะไรอะไร เร่งเสียงเร่งเสียง
เสียงแล้วเจ็บคอ
อ๋อ
อ่ะเดี๋ยวไหนนี่กี่เดือนครับ
อันนี้ เมียอีกคนนึง
เดี๋ยวเล็ก
อ๋อนี่เสื้อครับเสื้อที่จริงผมพอ
เคยเคยได้ยินนี่เขาบอกว่าท้องแทนเมียไหมคะ
พอได้แล้ว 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 บีมพูดมาให้รู้เรื่องเลยนะ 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 บีมพูดมาให้รู้เรื่อง ใช่ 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 ใช่ใช่ ใช่ บีมพูดมาให้รู้เรื่อง